สวัสดีครับ ช่องครูเก่งลำเพลินโชว์OFFICIAL นะครับ ตอนนี้กำลังนำน้องๆไป รำถวายกันนะครับผม ก้ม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 ด้วยก้มด้วย สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นตาสอนพี่น้องเอ้ยผมว่าสิว่าจับไม่
สวัสดีช่อง พี่เอื้องนะครับผม
นะครับเห็นหมอลำแล้วก็ดีใจนะครับดีใจ เพิ่นมาลำถวาย มาเอิงนะพี่น้องเด้อ มาลำถวายองค์มหาเจดีย์พระเจริญของหลวงปู่พระครูประหลัด
เข้าดีๆ เข้าแถวดีๆ
ไอ้ลูก
ขยับออกไปอีกได้ไหม
ยืนตรงค่ะ
สุดยัง
พี่ชาขึ้นมานิวเยียอยู่ไหนลูก นิวเยีย
แม่เราไม่ใส่เสื้อดีๆมา จะมาเขา
นิวเยียไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะข้างสุดท้าย โอเค ยืนสับวางฟอนให้มันได้นะลูกนะ
พี่ชาไปนำฟอนไป
วิชาขึ้นหน้าเลยยาย ขยับไปอีก ให้มันตรงคนแรกลูกให้มันตรงคนแรก ให้มันตรงคนทางหน้านะแถวสองแถวสาม
ขยับออกมาอีกก็ได้มั้งมันเบิดกันบ่ไม่ต้องเบียดกันขยับออกมาอีกเลยขยับออกมาขยับออกมาพี่ชาขยับออกมาอีกอันนี้ใคร หนูขยับออกมาอีก ขึ้นนี่มานี่มาปิดนี่
เช็คเช็ค one
ปอนขึ้นมานี่
ฝึกทดสอบเช็ค1 2 3 4 5
พนมมือแล้วนิ่งเลยนะพนมมือแล้วนิ่ง แป๊บเดียว
11 1 2กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ทำไม อะไร
นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับเจ้าอาวาสหรือว่าพระคุณเจ้าทุกๆรูปพระภิกษุสามเณรคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้เป็นงานนมัสการพระธาตุหนองแวงฮี
ปอน
ซึ่งลูกหลานชาวสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีโอกาสมารับใส่พ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนนะครับวันนี้ก็จะมารำถวายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานแก่ครูบาอาจารย์ที่
ไปปิดท้ายตรงนู้นเอางามๆไปปิด เอาสวยๆไปปิด ขยับมาหนูขยับมา ขยับมานี่ แบบมา
สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับขอให้ลูกหลาน ทำการแสดงโดยความราบรื่นอย่าได้พบอันหารอย่าได้พลาดอันหายขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีความสุขกันค่ำคืนนี้ครับ ลาวาโอนอผู้ฟังเอ้ ย และหลานน้อยมาลำลองฉลองงานบ้านพ่อแม่นับเป็นบุญเด้อแท้แท้บ่ลืมแน่เรื่องพระคุณ คนรุ่นใหม่หลายคนยังบอกคุณคำว่าหมอลำเพลิน มีก่อนเดินก่อนซอยท่าทีลีลา พร และก่อนสิบรรยายเรื่องต้องย่อครู ผู้สอนสั่ง ทำพิธีเด้อยกอ้อขอพรทานให้ซอยสู่ และกราบขอพรผู้ ประทับอยู่